ถ้าจะต้องเลือก ผมจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ผมเป็นคนค่อนข้างเลือกเยอะ จะทำอะไร เลือกนาน ดูนาน จะดูทุกรายละเอียด แล้วเอามาเปรียบเทียบกัน รถคันนี้ผมใช้เวลาศึกษาอยู่นานมาก ไปดูของเพื่อน ลองขับ ลองเปรียบเทียบ ความชอบมันเกิดตั้งแต่เห็นด้วยตา ชอบรูปทรง เป็นการออกแบบที่ทำให้มองแล้วไม่เบื่อ นอกจากผมเป็นคนเลือกรถแล้ว ผมว่ารถก็เลือกเราเหมือนกัน รถแต่ละยี่ห้อก็จะมี character ที่มีเอกลักษณ์ บางยี่ห้อ character ก็จะเน้นความเร็ว บางยี่ห้อเน้นแบบดิบๆ ส่วนคันนี้ที่ผมเลือกจะมีความคลาสสิก ลงตัว และเต็มไปด้วยพลัง มีดีไซน์ที่อยู่เหนือกาลเวลา มีเสน่ห์ที่นุ่มลึกที่ติดตรึงอยู่ในความรู้สึก เสน่ห์ที่กลั่นออกมาอย่างกลมกล่อมน่าหลงใหล พอเราและรถมี character ที่ตรงกัน ความรักมันก็เกิดขึ้น ยิ่งขี่ก็ยิ่งรู้สึกรักขึ้นเรื่อยๆ